คงจะฆ่าไม่ได้
อุ้ยรู้
เพราะว่าเขาเป็น
บอกมาเลย
มันเป็นใคร
เขาเป็นเด็กข้างบ้านของกระหม่อมเองพุทธเจ้าค่ะ
จะได้รู้ซะมั่ง พ่อพูดอะไร
เจ้าอยู่เฉยๆก่อนเถอะนะ
เด็กข้างบ้าน
พุทธเจ้าค่ะ
ไม่มีหัวนอนปลายเท้า แล้วมึงต้องการอะไร
กระหม่อมเห็นพวกเด็กคนนี้เนี่ยมาตั้งแต่ยังเล็กๆเลย แล้วมาวันนี้เห็นเขากำลังจะถูกฆ่ากระหม่อมจะไม่ช่วยก็คงจะไกลอยู่ กระหม่อมขอร้องอย่าเอาชีวิตเด็กหญิงทั้งสามคนนี้เลยถือว่าเห็นแก่ราชครูถือว่าเห็นแก่คำว่าราชครูก็ได้พุทธเจ้าค่ะ
นี่ครู มึงขอชีวิต อีเด็กข้างบ้านจากกู
พุทธเจ้าค่ะ
มึงคิดดีแล้ว
กระหม่อมคิดดีแล้วพุทธเจ้าค่ะ
กูจะให้มึงก็ได้ แต่มึงจำไว้ ว่าบุญคุณของมึงกับกูให้มันสิ้นสุดลงนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
พุทธเจ้าค่ะ